สวัสดีซาฟีไฟทางบ้านกันทุกคน วันนี้ มีไอดีปักธงเป็นไง ตึงไหมคุณดู <laughs> ไอดีปักธงก็จะมาแอคน้องๆไม่ได้แอคนานแล้ว <laughs> แต่ว่า ID นี้ก็คืออยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะคุณดูก็จะเป็นแบบว่า ID แบบถูกๆแต่ว่าในไทยโคตรจะแพงแซงค่าแรงเฉยเลย <laughs> โอเคนะครับคุณดูเดี๋ยวเราก็จะไปลองแอคแอดท่าปักธงกันดูว่าในโหมด rank เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคุณดูฝากกดไลค์ด้วยนะคุณดูจุบุ ก็สำหรับในเซิร์ฟอินโดนะก็เหมือนในเซิร์ฟไทยเลยนะครับแต่ว่าของนู่นนี่นั่นก็บางทีอินโดก็เข้าก่อนบางทีไทยก็เข้าก่อนนะครับต่างคนต่างสลับกันไปนะประมาณนี้คนอินโดเนี่ยเขาเล่นตึงกันไหมครับคุณดู มีใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟอินโดกันไหมเฮ้ยเหมือนมีคน จอบลอยดิจากบาทหนึ่งอยู่ไหนจ้าวัยรุ่น อยู่ไหนจ้าเน่เน่เน่เรียบร้อยลวงฮะลวงลวงเรียบร้อยเรียบร้อยตายหรือบ่ตายหรือเปล่า <laughs> ตายหรือบ่ก็มา ไป ลุยครับสาวแพนด้าเรารู้ไหมว่าเจอใครแพนด้าสายย่อรู้จักไหม ที่ใส่ชุดแพนด้ามาไม่ใช่เพราะอะไรนะกูนอนดึกฮะ <laughs> ขอบตาแพนด้าถามหาเข้าใจไหมเฮ้บเฮ้บเฮ้บยังไงเจ็บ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 โอ้โห นายรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหอย่าทำอย่างนี้เลยอย่าทำอย่างนี้เลย ชิบแชบอย่าทำอย่างนี้เลยโอ้โห โอ้โหเกือบตายเช็ดกูตายแน่กูตายแน่แน่กูตายแน่แน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงกู อย่าพึ่งยิงกูมาเลยมาดิตายไปหนึ่งศพ <laughs> อย่ามาแหย่มกับแพนด้าสายนอนดึกของเรานะบอกเลยนายก็จะไปที่ล็อบบี้ทันทีถ้านายมาแหย่มกับแพนด้าสายไทยๆแบบเราก็ <laughs> ได้ไปหน้าล็อบบี้กดเริ่มใหม่ทันทีนะน้องชายเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ใน airdrop นะคุณดูใจเอตัวเองทำอะไรอยู่ปั๊บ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  เอาอะไรวะวืดวืดวืดไปหนึ่งเมื่อกี้มันเหมือนแบบอะไรไม่รู้อะ แตก <laughs> ถึงจะพูดช้าก็เถอะความรู้สึกมันช้าเนี่ยนึงแต่ว่าขอบคุณที่แบบเฮ้ยมีคนมากำลังจะขอบคุณเฮ้ยมาดิมาดิโอ้ยโอ้ย เอา กูตั้งไอ้วอช้าโอ้โหแรงบอลด้วย <laughs> เฮ้ยทำไมมันตึงยังอ่ะแรงบอลเอาเรื่องจัดแต่ผมแรงโกฮะ <laughs> ไม่ไหวแรงบอล กูเลยงืดแห้งโอ้โหงืดอีหลีเย็นสบายเย็นสบายสาวนาลงมาเก็บปืนแล้วก็ล่าคน ยังไงมีคนหรือเปล่าแถวนี้ มีคนหรือเปล่าให้ผมได้ค่ะจัดการโอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่าใจเย็นลูกพี่กูยังไม่อยากตายอย่ายิงผมไม่นะโอ้งานงอกกูปืนซาดก็ไม่มีเลือดก็ไม่มายังไงฮึบชึบยังไงก็ต้องสู้แล้วจังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บปังนี่ไง สายเลือดนักสู้ของหมีแพนด้า <laughs> นายไม่ไหวแล้วหรอกกลายเป็นกล่องศพไปซะไอ้น้องชาย คิดว่าจะแน่ที่แท้ก็แพ้ผม เอ้า skill ใครเนี่ยใครอะมีคนอยู่แถวนี้เหรอ โอ้สวัสดีครับอย่าเพิ่งทำร้ายผมเลยหมียังไม่เกิดอย่าเพิ่งคุมกำเนิดนะครับ <laughs> ขอร้องล่ะอย่าเพิ่งคุมกำเนิดหมีเลยชวบนี่หมีเห็นนะหมีเจอนะเดี๋ยวหมีจะเข้าข้างหลังแล้วกันนะอยู่ไหนจ๊ะเราก็จอบหลอยเข้าข้างหลังเลยแล้วกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่าเข้าแบบหน่วยจู่โจม FBI ต้องการตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้า วิ่งไปไหนเร็วจัดเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอ้โห นายจะซุปอะไรอ่ะมีคนอยู่ข้างบนด้วยนะครับคุณดูตอนนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วกันชุบแชปสักนิดหนึ่ง เจอแล้วเอาสองตัวด้วยปั๊บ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 ล่วงปั๊บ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  ปั๊บปั๊บมาเลยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนายไม่รอดหรอกมาดิปั๊บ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 เฮ้ยยังไงแตกครับผมเฮ้ยไม่ใช่แตกดิตายตายปั๊บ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 ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับนี่เก็บคนนี้ไปก่อนโอ้โหเพื่อนกันนี่ว่าไม่น่าแหละเขาถึงแบบไม่ยิงกันเว้ยคนดู แต่ว่ามันซุปเพื่อนมันได้ว่ะบนฟ้าตรงไหน นี่ยิงนกสอยให้ล่วงเขาเรียกว่าต้องสอยให้ล่วงยิงยากจังวะ ไม่ตายอุ้ยตายเหอะตายเหอะโอ้โหไม่ตาย ยังไงอะจุบแป๊บจุบแจ๊บโอ้โหไม่ตาย ไม่เจ้าไม่เจ้าจอดไม่นะ ไม่นะจะไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอีกคนหนึ่งนะครับเราต้องตามดูว่ามันหนีไปแล้วอ่ะมันต้องซิ่งแน่นอนนะครับหนีแน่นอนเราขึ้นดูข้างบนแล้วกันหายเร็วจัดหนีแน่นอนวันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องตามหาตรงไหนนะน่าจะรอดนะครับโอ้ปล่อยไปแล้วกันนะครับปล่อยปูปล่อยปลาให้มันกลับมาล่าเรา <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ตายห่าพอดีคนที่ผมเปิดตาล่าเหมือนจะรู้ตัวนะครับคุณโดนี่อยู่ข้างหน้าผมเลยมันรู้ตัวว่าผมจะไปจัดการมัน <laughs> มันก็รอผมอยู่นี่แหละไม่ไปไหนด้วยนะมาลุ้นกันนะครับว่าผมกับมันใครจะเป็นคนที่แบบล่วงก่อนโอ้โหวงเข้ามาชิบหายกันซา <laughs> โอ้มีสองตัวเหรอมาดิมาดิโอ้โหอย่างคมอ่ะอาจารย์อย่างคมอาจารย์ยังไงอีกคนหนึ่งจะกล้าออกมาท้าทายอำนาจมืดของแพนด้าหรือเปล่า <laughs> ยังไงเฮ้ยมีอีกคนนะครับนี่ไงเดินปิลิปปิหล่อไปแล้วไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วจังหวะนี้หมีออกลง ปั๊บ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 เรียบร้อยไหลละยาวไหลยาว <laughs> ไม่รอดหรอกกูบอกให้อีกคนละเว้ยไปไหนแล้ววะหรือว่าคนที่ผมเห็นก็คือคนเดิม น่าจะใช่หรือเปล่านะเพราะว่าไม่เจอนะครับคุณดูจบจ่าตาฝาดลายต่อไปก็คือนายสินนะ ไอ้อึ่งเยินมันลงไปตรงสะคองครับมันน่าจะไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะคุณดู อ่ะไม่รู้ด้วยเก็บของเหรอโอ้ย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 โอ้โหแรงจัดแรงจะจัดนี่แน่นี่แน่ ผมมีโอกาสล่วงให้มันนะคุณดูเพราะว่าแรงจะจัดถ้าผมไม่ตั้งไอวอลมีสิทธิ์ล่วงจริงๆโอ้โห คนนี้ประมาทไม่ได้นะครับเราต้องหาทางเข้าเว้ยคุณดูถ้าแบบไม่มีรถนะงานงอกแน่ไปเราได้รถมาแล้ว <laughs> มีรถตุกๆนะครับเอ้ยไม่ใช่รถตุกๆรถทหารไปเลยวัยรุ่นเพิ่มเลือดไปยาวๆเข้าวงรัวๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยแวบโอ้โหในที่สุดเราก็รอดตาย ในการเข้าวงเหลือ5คนใช่ไหมเราจะรอดกับสมรภูมิครั้งนี้ได้หรือเปล่า มีคนใช่ไหมข้างบนเนี่ยลองดูมีคนนะครับได้ยินเสียงเดินเสียงเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้จับปืนมึงใจเย็นก่อนได้ไหมเฮ้ยลูกพี่ยังไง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 ล่ะ อย่าให้กูได้จับปืน อย่าหยองอย่ามาขยองขยงตอนนี้แบบบวกยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างบนด้วยมีคนอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะจังหวะนี้ตอนนี้ก็คือมีคนอยู่ที่ห้องน้ำนะสงสัยมันปวดขี้โอ้โหข้างบนก็ยิงผมอ่ะมาดิมาดิไม่ได้เกรงกลัวหรอกแต่ว่ามันก็ยิงแรงเอาเรื่องอยู่นะเอ้ยมันเอ้ยอะไรอะไรอะไรจะทำอะไรอ่ะโอ้โหเกือบวืดฮึบว้าวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นดูพี่กูยังไม่อยากตายตอนนี้ชึบนี่หลบดิจิตอลจุกซ้ายจุกขวาเรียบร้อยตายห่า <laughs> ส่งไปหน้าล็อบบี้อีกหนึ่งคนเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือ 1-1 นะครับคุณดูกับคนข้างบนนะมาลุ้นกันว่าผมกับเขาใครจะเป็นผู้ครองบัลลังก์ที่หนึ่งกันแน่ <laughs> มาเลย มึงอยู่ไหนข้างบนใช่ไหม โอ้ยใจเย็นดิโอ้โหอยู่ข้างๆก็ไม่บอกมาหลอกว่าอยู่ข้างบน <laughs> เราก็ไม่รู้ เราดันเลยแล้วกันนะครับคุณดู มาชุบแชบโอ้โห นี่ตึงซะเหลือเกินนะเรา เฮ้ยเหมือนผมจะลืมอย่างหนึ่งก็คือปักธง <laughs> อะไรวะเนี่ยกูลืมปักธงไอ้เหี้ย อะไรวะเพิ่ง มันไงเพิ่งจำได้นะครับ <laughs> มันเกินไปจำได้ว่ากูต้องมาปักธงนี่ว่านี่ไงของถูกต้องใช้ให้คุ้มนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของแพงนะตรงนี้ เฮ้ยตายเพราะระเบิดหรือเปล่าไม่นะ มาเด มาเด เราก็จะเอาเอกับมันก่อนเอาดิให้เพิ่มเลือด ยังไงปักรอนี่ไง ปั๊บปั๊บนี่ไงมันลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ไอวอลหมดนะโอ้โหผมต้องเก็บเขาไปนะก็ดูโอ้โห แม่ ยังไง เซิร์ฟอินโดก็คนตึงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเสียดายเกมนี้ก็คือปักธงน้อยเกินไปปักธงยังฮิตอยู่ไหมก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับคุณดูสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปในเซิร์ฟอินโดแล้วกันนะครับบ๊ายบายซาฟีฟายไทยแลนด์กันทุกคนนะครับใครอยากให้พี่เล่นเซิร์ฟอินโดอีกคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย